ปภ.มุกดาหารทูเดย์วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ห้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ที่บริเวณบ้านสงเปือยหมู่ที่เก้าตำบลบางทรายใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร จึงได้ประสานดับเพลิงมุกดาหารหนึ่งเก้าเก้าเพื่อนำรถดับเพลิงเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้ดังกล่าวบ้านเกิดเหตุเป็นบ้านของนางนงคำพิลาอายุ แปดสิบเก้า ปีบ้านเลขที่ ยี่สิบสาม หมู่เก้าตำบลบางทรายใหญ่อำเภอเมืองมุกดาหาร เบื้องต้นเทศบาลเมืองมุกดาหารและสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนำกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยรถ ดับเพลิงจำนวนหนึ่งคันรถทุกน้ำดับเพลิงจำนวนสองคันเข้าระงับเหตุไว้ได้ในเวลาต่อมาผลจากไฟไหม้ดังกล่าวทำให้บ้านเสียหายทั้งหลังและมีทรัพย์สินอื่นเสียหายเป็นจำนวนมากไม่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้ดังกล่าวยังทำให้บ้านข้างเคียงได้รับความเสียหายบางส่วนจำนวนหนึ่งหลังสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมุกดาหารได้นำเรียนผู้บังคับบัญชาทราบเพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลังต่อไป เทพคำราม ทีมข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมุกดาหาร รายงานจากบ้านโสเปือยตำบลบางทรายใหญ่ อำเภอเมืองมุกดาหาร เมืองสำราญชายโขง